ครับผม สวัสดีครับ วันนี้สายเนื้อบ่ควรพลาดนะครับ มาแนวกับแกล้มแหมแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสือร้องไห้นะครับ เนื้อเสือร้องไห้ 1 กิโลนะครับ วันนี้เรามีสูตรนะครับ สูตรในการหมักชิ้นนุ่มๆ เลยนะครับ หมักนุ่มๆ หอมๆ กลมกล่อม รับรองครับ สายกับแกล้มสายเนื้อบ่ควรพลาด มาติดตามกันเลยครับ ครับ นี่ก็แล่นะฮะ นี่นะครับ ก็แล่ออกมาเป็นชิ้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 น บางๆ แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ อันนี้ก็หั่นอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ ปึ๊บ นี่นะครับ เป็นชิ้นชิ้น นี่นะฮะ ชิ้นชิ้นบางๆ แบบนี้ครับ เกลือนะครับ สัก 1 ช้อนชา พริกไทยเม็ดนะครับ สัก 2 ช้อนชานะครับ แก่นหอมป้อมหรือเม็ดผักชีนะครับ สัก 1 ช้อนนะครับ กระเทียมครับ สัก 3 ช้อนนะครับ ฮากหอมป้อมหรือฮากผักชีนะครับ สัก 6 ฮากนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ สัก 2 ช้อนนะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ สัก 4 ช้อนนะครับ ซอสหอยนางรมครับ สัก 5 ช้อนนะครับ น้ำมันงานะครับ สัก 2 ช้อนนะครับ เพื่อความหอมนะครับ หนึ่ง สอง นมจืดนะครับ นมจืดสัก 6 ช้อนนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ใส่ไปสักเกิ่งช้อนนะครับ จากนั้นเครื่องที่ตำเมื่อกี้นะครับ ใส่ไปเลย ทีนี้ก็ขยำเข้ากันนะครับ โอ้ ยังไม่ได้ย่างเนี่ยหอมเลยครับ ลืมไปนะครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ สักเกิ่งช้อนนะครับ เพิ่มความหวานไปหน้อยนะครับ ใครบ่ชอบหวานบ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อื้อหือ หอม จากนั้นครับ ถ้าบ่มีพลาสติกแรปกับถุงพลาสติกนี่แหละครับ หุ้มไว้แล้วครับ นี่ หุ้มไว้แล้วเสร็จแล้ว เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ ไว้หนึ่งคืน มา แช่ตู้เย็นก่อนครับ ครับผม มาครับ นี่หมักตี้แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะครับ โอ้โห นี่ เดี๋ยวเราจะไปย่างกันเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ย กลิ่นหอมออกมาเลยครับเพื่อนๆ รับรองเด็ดต้องครับ ไป เอามาย่างเลยนะครับ นี่ ครับผม โอ้โห นี่ก็ย่างมาสุกแล้วนะฮะ ได้ที่แล้วนะครับ กลิ่นหอมเลยครับ อยากให้กลิ่นทะลุจอนะครับ เอาออกได้เลยนะครับ แหม อดใจบ่ไหวแล้วครับผม นี่นะครับ โอ้โห หอมฉุยเลยครับ ไป รีวิวผ่อครับ นี่นะครับ ย่างมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะซอยนะครับ โอ้โห กลิ่นนี่หอมยั่วยวนใจครับ นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆ เลยนะครับ สะใจ สะใจ นี่ ครับ เดี๋ยวจะรีวิวผ่อ โอ้ กลิ่นหอมเลยครับ หอมขนาดเลยนี่ครับ นี่นะครับ ส่วนนี้เลยครับ ส่วนที่เป็นมันมันนะครับ มันของเสือร้องไห้ครับ โอ้โห นี่นะครับ หอมกรุ่น หอมเลยครับ อยากให้กลิ่นทะลุจอนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนของมันนะครับ รับรองว่าผิดหวังเลยครับ เอาหมักไว้คืนนึง มันเข้าเนื้อครับ พอดีเป๊ะเลย ถ้าเป็นกับแกล้มนี่นะครับ เข้าพรรษานี่เหมาะขนาดครับ นี่ส่วนเนื้อ ครับผม รับรองสายเนื้อบ่ผิดหวังครับ กับแกล้มก็ได้ กับข้าวเป็นข้าวนึ่งนะครับ ฮ้อนๆ เหมาะขนาดครับ ครับผม เข้าพรรษาก็ต้องเป๊ปซี่ไปก่อนนะครับ ครับผม ขอบคุณตี้เข้ามาติดตามมาหื้อกำลังใจ๋กั๋นนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋ผมตวยเน่อครับ บ่ดีเบื่อบ่ดีก้ายกั๋นเตื้อนะครับ กดติดตามและกดรูปกระดิ่งตวยนะครับ เพื่อตี้จะบ่พลาดคลิปหน้านะครับ คลิปหน้า เพราะว่าคลิปหน้าเฮาจะมีอย่างเด็ดๆ นะครับ ครับผม เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตวยเน่อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ